จากเรื่องไฟป่าแล้วนะครับ ต้องบอกว่าจังหวัดภาคเหนือเป็นพื้นที่ที่เกิดปัญหาฝุ่นควันกันทุกปีนะครับ โดยเฉพาะเชียงรายเป็นหนึ่งในพื้นที่ที่มี พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับ ซึ่งจากการแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นมีการใช้ศาสนามาร่วมในการแก้ปัญหาด้วย ซึ่งที่วัดพุทธอุทยานดอยอินทรีย์ครับ มีแนวทางการแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและ พี เอ็ม สองจุดห้า โดยให้ชาวบ้านมีส่วนร่วมนะครับ ไปติดตามรายละเอียดได้จากรายงานชิ้นนี้ครับ พระพุทธรูปปางตรัสรู้หน้าตักกว้าง สิบจุดศูนย์เก้า เมตร สูง สิบห้าจุดหนึ่ง เมตร ที่ประดิษฐานอยู่ณจุดชมวิว บนวัดพุทธอุทยานดอยอินทรีย์ ตำบลดอยหาง อำเภอเมืองเชียงราย จังหวัดเชียงราย สร้างขึ้นเพื่อเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวเชียงราย หลังจากโครงการพัฒนาป่าไม้พระสงฆ์ช่วยงานด้านป่าไม้ ดำเนินการมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ที่พระอาจารย์วิบูลย์ธรรมเตโช ที่ปรึกษาเจ้าอาวาสวัดพุทธอุทยานดอยอินทรีย์ ได้ร่วมกับชาวบ้านและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เปลี่ยนแปลงพื้นที่ภูเขาหัวโล้น ซึ่งใช้ปลูกพืชเชิงเดี่ยว และเสียหายจากการเผาหาของป่า ให้กลับมาเป็นป่าที่เติมเต็มชีวิตของประชาชนในพื้นที่ เดิมดอยอินทรีย์เป็นพื้นที่ที่เกิดการเผาป่าล่าสัตว์ และเก็บของป่าในทุกช่วงฤดูหนาวถึงฤดูร้อน ส่งผลกระทบให้เกิดฝุ่นควันและ พี เอ็ม สองจุดห้า แต่จากการสร้างความเข้าใจและร่วมกันแก้ไขปัญหาให้กับชาวบ้านอย่างเป็นรูปธรรม ทั้งการพิทักษ์และดับไฟป่า การก่อสร้างฝายเพื่อแก้ปัญหาแหล่งน้ำให้กับชาวบ้าน พลิกฟื้นพื้นที่เขาหัวโล้นเดิมให้เป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตบนดอย ป่าที่ชาวบ้านร่วมกันปลูก และสามารถมาเก็บผลผลิตจากพืชพันธุ์ชนิดต่างๆ ทำให้ปัญหาไฟป่าและฝุ่นควันบรรเทาลงอย่างต่อเนื่อง
ตอนแรกๆก็ไม่เห็นด้วยเพราะอาชีพหลักเขาก็จะปลูก พืชเชิงเดี่ยวนะฮะก็จะปลูกสับปะรดปลูกเนี่ยฮะ มันสำปะหลัง แล้วก็ พวกพวกแถบนี้ก็จะมีมันสำปะหลังอ้อย แล้วก็สับปะรดเนี่ยเป็นหลักเลยนะครับซึ่งซึ่ง เป็นเป็นพืชเชิงเดี่ยวซึ่งมีอันตราย มากๆเลยต้องต้องเผาต้องทุกปีต้องทำกันอย่างนี้เป็นสูตรตายตัวนะฮะแล้วก็พอพระอาจารย์วิบูลย์ นำโครงการต่างๆเข้ามา ตอนปัจจุบันนี้ก็เห็นด้วยกันหมดเพราะทุกคนได้ได้ใช้ประโยชน์จากผืนป่า
หอดูไฟที่ตั้งอยู่บนดอยอินทรีย์สูงจากระดับน้ำทะเล เก้าร้อย เมตร คืออีกหนึ่งความร่วมมือในการแก้ปัญหาไฟป่าหมอกควันของจังหวัดเชียงราย กับวัดพุทธอุทยานดอยอินทรีย์ที่ช่วยเก็บข้อมูลเก็บภาพ สามร้อยหกสิบ องศาจากมุมสูงของเขตตัวเมืองเชียงราย เพื่อรายงานสถานการณ์จุดความร้อนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่ารวมถึงมีความร่วมมือจากฝ่ายความมั่นคง ในการแก้ไขปัญหาไฟป่าโดยใช้กำลังทหาร ชุดปฏิบัติการพิเศษเข้าดับไฟป่า และนักศึกษาวิชาทหาร เพื่อทำความเข้าใจกับประชาชนในพื้นที่ ถึงความอันตรายของฝุ่นละอองขนาดเล็กที่เกิดจากการเผา
ให้เข้ามาในพื้นที่ โดยเฉพาะยิ่งคือเราจะเน้นนะครับ เราจะไม่บังคับใช้กฎหมาย เราจะใช้สร้างการรับรู้ นะครับ ให้ ขอความร่วมมือ นะครับในในในช่วงนี้อันนี้ถือว่าเป็นกำลังทางภาคพื้นดิน ถ้าหากในช่วงที่เกิดเหตุ อย่างเช่นกรณีที่มีไฟป่าตรงเกิดขึ้นตรงจุดใดจุดหนึ่งจะเห็นได้ว่าสภาพภูมิประเทศนะครับที่พุทธอุทยานดอยอินทรีนี้จะเป็นภูเขาสูงสลับซับซ้อน นะครับกำลังพลบางส่วนทางภาคพื้นดินเนี่ยอาจจะได้เคลื่อนย้ายเคลื่อนด้วยเท้านี่ไปสักระยะหนึ่งตรงจุดหนึ่ง แต่กรณีที่เป็นจุดที่สูงชันยกตัวอย่างจุดที่ทางผู้สื่อข่าวยืนอยู่ณณตรงนี้นะครับ ไม่มีกำลังพลเคลื่อนเท้าเข้ามาได้เราก็จะมีกำลังทางอากาศสนับสนุน
ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จังหวัดเชียงรายตั้งเป้าแก้ปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า โดยลดพื้นที่เผาไหม้จากค่าเฉลี่ย สาม ปีย้อนหลังลงร้อยละ สามสิบ เหลือ หนึ่งแสนหกหมื่น ไร่เศษ ลดจำนวนวันที่มีค่า พี เอ็ม สองจุดห้า เกินค่ามาตรฐานระหว่างเดือนมกราคมถึงพฤษภาคม เหลือ ห้าสิบหก วัน ลดจุดความร้อนฮอตสปอตลงร้อยละ สามสิบ จากค่าเฉลี่ย สาม ปีย้อนหลัง เหลือ สามพันหกร้อยยี่สิบสี่ จุด และลดค่าเฉลี่ย พี เอ็ม สองจุดห้า เหลือไม่เกิน สี่สิบสองจุดหนึ่งแปด ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ซึ่งได้ปรับลดจำนวนวันห้ามเผาเด็ดขาดให้อยู่ในช่วงเดือนมีนาคมถึงเมษายน ลดลงจากปีก่อน โดยใช้ชุดข้อมูลทางสถิติในการกำหนดวันที่ห้ามเผา
ว่าปีนี้ช่วงระยะเวลาการควบคุมเข้มข้นเนี่ยก็ควรที่จะเหลือแค่แค่หกสิบเอ็ดวันก็คือตั้งแต่หนึ่งมีนาคมซึ่งดูจากตัวเลขดูจากสถิติสามปีย้อนหลังที่ผ่านมาว่า ตัวกราฟเนี่ยมันมันเริ่มพุ่งขึ้นสูงเมื่อไหร่ทั้งจุดความร้อนและค่าคุณภาพอากาศนะครับเพราะ ที่ผ่านมาเราประกาศตั้งแต่บางปีเราก็ประกาศตั้งแต่หนึ่ง หนึ่งกุมภานะครับบางปีก็เริ่มตั้งแต่สิบห้ากุมภาแต่ช่วงที่เราประกาศตั้งแต่หนึ่งกุมภาหรือภายในกุมภาเนี่ยค่าคุณภาพอากาศมันอยู่ในในในสภาวะที่เอาง่ายๆคืออยู่ในค่าค่าเฉลี่ยที่อยู่ในเกณฑ์ปกติ หรือจุดความร้อนเนี่ยมันก็ไม่ได้สูงเกินเกินที่เราจะควบคุมไม่ได้
ไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็กเป็นปัญหาที่มีความซับซ้อนและเชื่อมโยงกันในหลายมิติ ซึ่งสิ่งที่สามารถช่วยแก้ปัญหาไฟป่าหมอกควันได้อย่างชัดเจนคือความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน ภาคประชาสังคม รวมถึงศาสนา ที่จะสร้างความเข้มแข็งและยั่งยืนให้กับพื้นที่ทำกิน ให้ประชาชนได้มีส่วนร่วมในการรักษาและฟื้นฟูผืนป่า ที่พวกเขาสามารถใช้ประโยชน์ได้ไปตลอดกาล มิ่งสิทธิ์เชี่ยวผานิชถ่ายภาพ ธีรพงษ์โลหะวัชระ ทีมข่าว NBT เชียงใหม่รายงาน